สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องใหม่พารวยนะคะ มื้อนี้แอดก็จะได้พา เอฟ ซี มาตามแนวทางฮานอย หรือว่าหุ้นของคุณพ่อลึกลับนะคะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ แนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยนะคะ เดี๋ยวแอดจะได้เอาให้เมืองแล้วค่ะสำหรับแนวทางฮานอยของคุณพ่อลึกลับ วันที่ สิบสอง เดือนมกราคมพศหกห้านะคะ จะได้ตัวใดก็รอมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยจ้า นี่นะคะก็เป็นสำหรับแนวทางฮานอยของคุณพ่อลึกลับ วันที่ สิบสอง เดือนมกราคมพศหกห้านะคะ เลขวิ่งก็จะมี ห้ากับสามนะคะ เลขสามตัวก็จะมี ห้าศูนย์เจ็ด สามเก้าแปดนะคะ สองตัวก็จะมี ห้าศูนย์ห้าเจ็ดห้าแปด สามห้า สามสี่สามศูนย์นะคะ สำหรับตัวเน้นก็จะมี ห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ห้าแปด สามสี่นะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดมักก็ลองพิจารณาเมืองนะคะ ช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิทยาในการรับชมด้วยนะคะ เนี่ยค่ะสำหรับเมื่อวานนี้ก็น่าจะเขาเลขวิ่งเนาะค่ะ เขาเลขวิ่ง ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนมักก็ลองเอาไปพิจารณาเมืองเนาะค่ะ เล่นเล่นได้ทั้งวันเลยเนาะค่ะสำหรับชุดนี้เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะมื้อนี้อาจจะมีเลขลาวนำเนาะค่ะเพราะว่ามื้อนี้เป็นวัน วันพุธเนาะค่ะ วันพุธอาจจะมีเลขลาวนำอันนี้เล่นได้เทิงลาวเทิงฮานอยเทิง หุ้นก็ได้เนาะค่ะสำหรับชุดนี้เนาะค่ะ แต่ลาว เดี๋ยวจะได้ถามแม่ค้าอยู่เนาะค่ะว่าจะมีชุดใดอีกบ่สำหรับเลขลาว มื้อแลงเนาะค่ะ นะนี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะคะแอดก็ได้เอามาฝากกับ เอฟ ซี เนาะค่ะสำหรับ ฮานอยของคุณพ่อลึกลับนะคะ หลังจาก คุณพ่อเพิ่นหยุด หลายมื้อเนาะค่ะแอดก็เลย ได้ไปถามคุณพ่อว่ามีฮานอยบ่เนาะค่ะคุณพ่อเพิ่นก็ได้คัดสูตรมาใหม่เนาะค่ะ คัดสูตรมาใหม่แล้ว เอฟ ซี ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับแนวทาง ฮานอยของคุณพ่อลึกลับเนาะค่ะ ถ้าไผมักก็ซื้อเนาะค่ะไผบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะสำหรับฮานอย แอดก็ได้เอามา ให้ มาฝากกับ เอฟ ซี นะคะบ่ถึกบ่เพียงก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะนี่นะคะ อันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น นี่นะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดมาคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอคุณละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปหาแนวทางเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ต้องขออนุญาต เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ